สวัสดีครับ มาพบกันยามค่ำครับ บ่เดิกครับมื้อนี้ 4 ทุ่มพอดี ก็ได้ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่ง ทอดปลาทู ลูกชิ้น ข้าวจี่สองปั้น กินแค่นี้ล่ะ ไผบอกบ่มีเงิน ตำบักหุ่งคือแซ่บแฮงจังเลย มีแต่พริกกับปลาแดก แซ่บคือเก่า ปลาทูเฮาก็ใส่ได้อยู่เด้ อู้ คือฮ้อนแท้บาด มาครับ กินข้าวแลงนำกัน ตำบักหุ่งคือเก่าน่ะ มื้อที่สามล่ะ แซ่บคือเก่า